สามครับมูลค่า สองหมื่น บาท
สองหมื่นบาทนี้จะอยู่
และผู้โชคดีครับรับ สองหมื่น บาทครับท่านเดียวเท่านั้นครับคุณ มีชัยเถียนกระโทกอยู่ไหมครับและบนเวทีเลยคุณมีชัยเถียนกระโทกนะครับ อยู่ไหมฮะถ้าอยู่รีบมานะฮะถ้าช้าท่านจะสละสิทธิ์ทันทีนะฮะ นับหนึ่งหนึ่งถึงสิบนะฮะ สิบ เก้าถ้าไม่ถึงเวทีนี่สละสิทธิ์นะฮะแปด
อาดีใจกับ
เจ็ด
ผลิตอุปกรณ์ด้วยนะ
โอ้โหนี่มาแล้วสองหมื่นบาทนะฮะ นะนี้รับไป สองหมื่น บาทและรางวัลถัดไปครับหนึ่งท่านครับเป็นรางวัลที่สองครับมูลค่า สามหมื่น บาทครับใครอยากได้ส่งเสียงมาโอ้โห สามหมื่น บาท และ สามหมื่น บาทนี้ครับเป็นของ แผนกอุปกรณ์ขึ้นรูปฝ่ายผลิตอุปกรณ์ครับคุณบุญเลิศทำทอง สามหมื่น บาทอยู่ไหมฮะนับสิบอยู่นะฮะ <laughs> ใจเย็นเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม
เดี๋ยวลุ้นรางวัลที่หนึ่งนะครับรางวัลที่หนึ่งเป็นมูลค่า
สามหมื่นบาทครับผม
ห้าหมื่นบาท
สาม
โอ้โห
ลุ้นหน่อยครับลุ้นหน่อยครับคนหน่อยสิพี่
อันนี้ ลุ้นนะฮะลุ้นนะฮะอันนี้กำลังคนนะฮะกำลังคนใครอยากได้ส่งเสียงมา โอ้โห ห้าหมื่น อันนี้ใครก็ได้เอาชื่อพิธีกรใส่ไปด้วยได้ไหม เผื่อจะได้ลุ้นด้วยนะฮะห้าหมื่นบาทฮะ และคนสุดท้าย เดี๋ยวให้นายดูก่อนนะฮะ
ใครจำสีส้มนะครับสีส้ม
ให้นายลุ้นก่อนโอ้
สีส้มมีลุ้นครับสีส้ม
ต้องบอกว่าเป็นฝ่ายโครงการ ฝ่ายโครงการอยู่ตรงไหนบ้างยกมือหน่อย ผมมีหลายคนไหมฮะ เป็น ผู้ชาย ขึ้นต้นด้วยนอหนู นายนายอย่าเพิ่งดีใจไปนายนายผู้ชายขึ้นต้นด้วยนาย
ยินดีด้วยนะครับพี่
นามสกุล มีกลัน ห้าหมื่นบาทนี้ครับ เป็นของ คุณ คุณ คุณวิรัตเมืองสถิต สละสิทธิ์ไหมฮะสละสิทธิ์ไหมฮะ
นับนับหนึ่งก่อนหนึ่ง
สามหมื่นบาท
อ่า สละสิทธิ์ไหมฮะห้าหมื่นบาทนี่สละสิทธิ์ไหมฮะ
นี่ครับผู้โชคดีครับผม
อ่าเดี๋ยวเชิญครับด้านบนเวที แต่กติกาของเราครับนะนายบอกแล้วห้าหมื่นบาทนี้ถ้าไม่ร้องเพลงไม่ได้ ต้องร้องเพลงด้วย นะฮะต้องร้องเพลงหนึ่งเพลง นะฮะ เจ้าเพลงอะไรบอกบอกเลย บอกทางด้านนู้นเลยนะฮะเอาเพลงอะไร